วัดพระธรรมกายจัดพิธีฉลองชัยชิตังเมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จบ เนื่องในวันคุ้มครองโลกผ่านระบบซูม วัดพระธรรมกายจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาออนไลน์ผ่านระบบซูมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่วงของ Boon News ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆจากทาง Boon News ได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube นะคะ Boon News Channel ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารกิจกรรมงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากกันเช่นเคยนะคะ ไปเริ่มกันที่ภาพแห่งความปลื้มปิติใจที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีฉลองชัยชิตังเมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จบ เนื่องในวันคุ้มครองโลกผ่านระบบซูมค่ะ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีฉลองชัย ชิตังเมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จบ เนื่องในวันคุ้มครองโลกผ่านระบบซูม เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านได้กล่าวให้โอวาท โดยมีใจความสำคัญว่า วันนี้เป็นวันที่สำคัญ คือวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน ทุกคนได้พร้อมใจกันสร้างสิ่งที่ดีงามให้บังเกิดขึ้นแก่โลก ด้วยการพร้อมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนาธรรมะบทแรกเพราะกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะแสดงธรรมบทนี้ได้ ต้องสละทรัพย์ อวัยวะ ชีวิตนับครั้งไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นบทนี้จึงมีความสำคัญมาก กระแสทานแห่งบุญก็จะไหลเชื่อมตลอดการสวด ธาตุแห่งความบริสุทธิ์จะไหลเข้าสู่ตัว ผู้ที่ได้สวดจะทำให้เข้าถึงธรรมะด้วยใจที่ใสที่สบาย ถ้าใจบริสุทธิ์ ธาตุบริสุทธิ์ที่อยู่รอบกายก็จะมารวมกัน เป็นพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์จะสร้างสิ่งดีๆให้บังเกิดแก่โลก ทำให้ดินอากาศฟ้าทุกอย่างสมบูรณ์ขึ้น เพราะกระแสทานดึงดูดเข้ามา ปรับสภาพดินอากาศฟ้าจากที่แปรปรวนก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ให้บังเกิดขึ้นแก่โลก ด้วยการสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร
และยิ่งไปกว่านั้นจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ซึ่งเป็นปฐมเทศนาธรรมบทแรก
ศีลธรรมก็จะกลับหวนคืนสู่จิตใจของมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์
เพราะกว่าที่พระสัมมา
จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ได้ย่ำระฆังทองระฆังธรรมจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง โดยเป้าหมายการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในครั้งต่อไปที่ผู้มีบุญทั่วโลกจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง คือ สามพันสี่ร้อยหก ล้านจบ โดยจะมีพิธีฉลองชัยในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลกค่ะ และด้วยปรารถนาที่จะสร้างสิ่งดีงามให้บังเกิดขึ้นแก่โลกนะคะ ทางวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาออนไลน์ผ่านระบบซูม เพื่อสร้างขวัญกำลังใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายร่วมกับคณะสงฆ์ทั่วโลก และพุทธศาสนิกชน ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และนั่งสมาธิออนไลน์ผ่านระบบซูม เพื่ออธิษฐานจิตแผ่เมตตา ให้ทั่วโลกร่มเย็นสงบสุขด้วยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อน้อมนำบุญกุศลนี้ ก่อเกิดเป็นกระแสแห่งความบริสุทธิ์และความเป็นสิริมงคล แผ่ขยายออกไปให้ประชาชนทั่วโลก รอดพ้นและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลก โดยตลอดการเจริญพระพุทธมนต์บรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบและศักดิ์สิทธิ์ สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์แผ่เมตตาออนไลน์ อธิษฐานจิตให้ประชาชนทั่วทั้งโลก มีความร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา ออนไลน์ผ่านระบบซูม โดยขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์และเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ร่วมงานบุญดังกล่าวได้ทางซูม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม เพื่อให้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุ้มครองโลกและมวลมนุษยชาติ ให้สงบสุขร่มเย็นปลอดภัยด้วยพุทธธรรมค่ะ
การเจริญพระพุทธมนต์ออนไลน์เนี่ย เป็นสิ่งที่สามารถทำให้ญาติโยมเนี่ยสร้างกำลังใจได้นะครับและเวลาเนี่ยก็เป็นเวลาที่เหมาะสมคืออย่างในช่วงนี้นะครับช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเนี่ย ญาติโยมที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะครับ บางคนก็อยู่ในรถนะครับญาติโยมหลายๆท่านกลับถึงบ้านแล้วทานข้าวอาบน้ำอาบท่าแล้วนะครับเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ย เป็นช่วงที่หลังจากเสร็จการงานแล้วก็สามารถมาสวดมนต์เป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่ดีในภาวะสงครามโรคแบบนี้นะครับการสงครามในครั้งนี้ไม่ได้ประหัตประหารกันด้วยอาวุธแต่ว่าประหัตประหารกันด้วยเชื้อโรคเป็นสงครามโรคนะครับ ดังนั้นการสร้างกำลังใจด้วยการสวดมนต์เนี่ยเป็นพุทธวิถีนะครับ ในการที่จะให้พวกเรารอดพ้นจากวิกฤตการณ์โควิดในครั้งนี้ไปได้นะครับหลังจากเสียงเรียกร้องของมหาชนแล้วเราเองมีเครื่องมืออยู่แล้วนะครับและเคยไปกราบอาราธนาพระคุณเจ้าจากทั่วประเทศทั่วโลกมาแล้วนะครับฎีกาออนไลน์บ้างส่งทางไลน์ทางแอปพลิเคชันอื่นๆบ้างเพื่อให้มาเข้าร่วมในซูมดังนั้นก็เลยขออนุญาตจัดกิจกรรมต่อเนื่องออนไลน์ก็คือ นอกจากจะเป็นวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายนแล้วเลยจัดกิจกรรมต่อเนื่องมาเป็นสัปดาห์วันคุ้มครองโลกไปเลยนะครับ ยี่สิบสอง เมษายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนตลอดต่อเนื่องไป เจ็ด วันเลยนะครับเพื่อให้สาธุชนที่อยู่ทางบ้านนะครับได้มารับฟังแล้วก็ได้มาสวดเจริญพระพุทธมนต์ไปพร้อมกับคณะสงฆ์ด้วย นิมิตหมายในครั้งนี้นะครับจะทำให้ชาวโลกเนี่ยได้เห็นว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เยียวยาจิตใจได้ในยามนี้นะครับก็คือพระพุทธมนต์ที่เราจะมาเจริญพระพุทธมนต์ไปพร้อมกันที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ที่จะเป็นศูนย์กลางพิธีในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งโครงการนะคะที่ได้รับความสนใจจากผู้ปกครองให้บุตรหลานได้เข้าร่วมเพื่อใช้ช่วงเวลาในช่วงปิดภาคเรียนภาคฤดูร้อนให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นก็คือโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนค่ะโดยทางวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีบรรพชาหลายโครงการด้วยกันแต่ละโครงการก็มีหลักสูตรการอบรมที่มุ่งเน้นฝึกฝนให้สามเณรนะคะมีสติมีสมาธิเป็นทั้งคนเก่งและคนดีที่โลกต้องการและในวันนี้ค่ะเรามีรายละเอียดเรื่องนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันติดตามได้จากคุณรณกรเอี่ยมกำชัยกับประเด็นข่าวบุญค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรณกรเอี่ยมกำชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงประเด็นข่าวบุญครับคุณผู้ชมครับในช่วงเวลาของปิดเทอมทางโลกเปิดเทอมทางธรรมนะครับปิดเทอมภาคฤดูร้อนมาถึงที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจะมีการจัดโครงการบรรพชาสามเณรในหลากหลายโครงการเลยทีเดียวครับโดยแต่ละโครงการบรรพชานะครับก็มุ่งเน้นฝึกฝนอบรมให้สามเณรเป็นผู้ที่มีสติครับมีสมาธิว่านอนสอนง่ายเป็นทั้งคนเก่งและคนดีที่โลกต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยพอส่งบุตรหลานมาบวชที่วัดพระธรรมกายแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า ไม่ผิดหวังจริงๆ ต้องพาบุตรหลานกลับมาบวชในทุกๆปีนั่นเองนะครับ เพราะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับของทางโครงการบวชนะครับที่อยากจะให้สามเณรภาคฤดูร้อนทุกคนที่มาบวชวัดพระธรรมกายได้ฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นคนเก่งและคนดีที่โลกต้องการจึงทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายคนเกิดความมั่นใจและไว้วางใจเลยครับว่าเมื่อบุตรหลานของตนได้มาบวชที่วัดพระธรรมกายแล้วลูกก็จะเป็นคนดีมีศีลธรรมเป็นลูกแก้วของคุณพ่อคุณแม่นะครับดังเช่นบทสัมภาษณ์นะครับของคุณแม่พิมนิดากุลสุนทราลัยครับเธอพาลูกชายของตัวเองเนี่ยมาบวชที่วัดพระธรรมกายในโครงการหน่อแก้วปริญญาธรรม ซึ่งก็เคยบวชมาแล้วสองครั้งนะครับในครั้งนี้เป็นครั้งที่สามลูกชายที่รักมาบวชในครั้งใดเนี่ยคุณแม่ก็ปลื้มใจทุกครั้งครับ และยังเล่าให้ฟังต่ออีกนะครับว่าหลังจากที่สามเณรลูกชายเนี่ยลาสิกขากลับไปแล้วลูกชายก็เกิดความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเหมือนเป็นคนละคนกันเลยครับคือเป็นเด็กที่เรียบร้อยขึ้นน่ารักขึ้นกว่าเก่าก่อนเยอะเลย ถึงแม้ว่าพอกลับไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆนะครับที่ลูกเนี่ยก็จะชอบเล่นเกมครับ แต่ว่าลูกเนี่ยก็ได้มีโอกาสกลับมาบวชที่วัดพระธรรมกายอีกครับลูกก็กลับไปเป็นคนที่มีวินัยแล้วก็น่ารักเหมือนเดิมเราไปฟังเสียงคุณแม่กันนะครับว่าคุณแม่พูดเรื่องนี้อย่างไรบ้างเชิญครับ
วันนี้ก็ได้มาบวชเณรลูกชายค่ะ บวชครั้งเนี้ยครั้งที่ <chuckles> บวชครั้งเนี้ยครั้งที่สามแล้วนะคะ ก็บวชทีไรก็ปลื้มใจทุกครั้งนะคะ ไม่บ่อยครั้งนะคะที่คนเป็นแม่ที่จะเห็น เห็นลูกชายได้อยู่ใน ในผ้ากาสาวพัสตร์นะคะ และในขณะที่เขายังเยาว์วัยอย่างงี้นะคะ แทนที่เขาจะไปนั่งเล่นเกม ติดเกม อยู่ตามร้านเกมนะคะ คืออยากให้ อยากให้ลูกได้ฝึก ฝึกตัวเองนะคะ ในการที่จะเรียนรู้เรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ เพราะว่าเด็กสมัยนี้ถ้าเราเห็นโลกภายนอกเนี่ยค่ะ มัน มันน่ากลัวและมันก็เลวร้ายมากเท่าที่เราได้เห็นนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่ลูกเราได้ฝึก ฝึกฝนอบรมตัวเองน่ะค่ะ เพราะว่าจาก สอง ครั้งที่ลูกบวชมาแล้วเนี่ยค่ะ หลังจากที่บวชไปลูกก็มี มีพฤติกรรม มีหลาย ๆ อย่างที่ดีขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ แต่พอ พอสมมุติว่าเราบวชไปปีนี้น่ะค่ะ พอเขาไปเจอสิ่งแวดล้อม พฤติกรรมเขาก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ค่อยจะดี แต่พอมานี่มันเหมือนกับได้ฟื้นฟู หรือว่าได้ refresh อีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะได้ลูกที่น่ารักและลูกที่ดีกลับคืนมาอะค่ะ ช่วยได้จริงค่ะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในหมู่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เราอยู่ข้างนอกเพื่อนเขาก็ดีจริง แต่เพื่อนเขาก็ชวนเล่นเกมนะคะ อยู่ข้างในเพื่อนพาสวดมนต์ เพื่อนพานั่งสมาธิ เพื่อนพาปฏิบัติธรรม หาไม่ได้หรอกค่ะ อยู่ใน ใน ในโลกข้างนอกนะคะ อยากให้เด็กที่อยู่ในโลกภายนอกตอนเนี้ยได้มาสัมผัสสิ่งเหล่านี้นะคะว่า มันไม่ได้หาได้ง่ายๆในโลกใบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่มีโอกาสหรือว่ามีโครงการดีๆอย่างนี้ที่ทางวัดเราได้ได้ได้จัดขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมครับจากความรู้สึกที่ออกมาจากใจของตัวแทนคุณแม่นะครับคือคุณแม่พิมนิดาคุณผู้ชมหลายท่านนะครับคงรู้สึกสงสัยว่าโครงการบรรพชาสามเณรของวัดพระธรรมกายเนี่ยต้องมีบทฝึกอะไรสักอย่างแน่นอนพระอาจารย์ท่านปลูกฝังอะไรสอนอะไรให้แก่สามเณรจนกระทั่งเนี่ยทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายคนนะฮะผู้ปกครองด้วยเกิดความติดอกติดใจครับแล้วก็ให้ความไว้วางใจเป็นอย่างมากว่าการมาบวชสามเณรที่วัดพระธรรมกายนี่แหละจะทำให้ลูกชายหลานชายสุดที่รักนะครับเป็นคนเก่งแล้วก็คนดีมีภูมิคุ้มกันให้แก่ตนเองอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เราไปเจาะลึกนะครับบทฝึกดีๆที่นำมาใช้ในการฝึกฝนอบรมสามเณรที่วัดพระธรรมกายกัน โดยพระอาจารย์ท่านรับประกันนะครับว่าใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดวันหรือหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นครับสามเณรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วจากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะครับทางโครงการบวชเนี่ยก็มีมาตรการป้องกันในชนิดที่เรียกว่าบทฝึกใหม่แบบช่วง New Normal ฮะ ซึ่งเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาฟังรายละเอียดจากพระมหาบรรพิชิตนะครับประสิทธิชโยเปรียญธรรมเก้าประโยคหัวหน้ากองหนองแก้วเปรียญธรรม
ระเบียบแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการ ให้ฝึกสมาธิ สมาธิเป็นส่วนที่มีความสำคัญมาก มีความสำคัญมากที่ ทำให้ เด็กๆทุกคนที่เข้าอบรมเนี่ย สงบขึ้นนิ่งขึ้น ละเอียดรอบคอบและมีสติ สติก็คือความระลึกได้อยู่กับตัวเอง ตลอดเวลา จากตอนที่เขาเข้ามาอยู่รวมกันตอนแรกเนี่ยโอ้โหนะไม่ต้องบอกเลยว่า ยุกยิก อยู่ในห้องปฏิบัติธรรมเนี่ยนั่งนานๆห้านาทีเนี่ยก็ ขยับตัวมาแล้วเล่นกับเพื่อนแล้ว จี้หลังเพื่อนแล้วเป็นต้น แต่ เมื่อเราให้มา นั่งสมาธิ ทำให้ ใจเขาเนี่ยละเอียดขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้น ความนิ่งมีสมาธิมากแล้วเนี่ย ทำให้เขา สงบ แล้วเวลาจะสอนอะไรก็ ซึมซับได้ง่าย ส่วน หลักสูตรการสอนนั้นการฝึกอบรมเราก็นำมาจาก ธรรมะ ของหลวงพ่อ ของคุณยาย และที่สำคัญคือธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำมาจากบทฝึกเหล่านั้น ผ่านกิจวัตรกิจกรรม ทั้งวัน
คุณผู้ชมครับทางโครงการเนี่ยก็จะมีการสลายพฤติกรรมเหล่านี้ครับ โดยการให้เริ่มต้นจากใช้สิ่งของให้เหมือนกันเลยครับตั้งแต่รองเท้าครับคุณผู้ชมสบู่ยาสระผมแปรงสีฟันเสื้อกางเกงเหมือนกันอันนี้รณกรยืนยันเพราะว่าเคยผ่านมานะฮะแล้วก็ยังมีการฝึกเรื่องของวัฒนธรรมชาวพุทธครับให้รู้จักการลุกนั่งกราบไหว้นั่งสมาธิครับคุณผู้ชมต้องนั่งตั้งแต่รอบเช้ามืดสายบ่ายค่ำแล้วก็ก่อนนอน ซึ่งรวมเป็นห้ารอบนะครับแต่ละรอบเนี่ยประมาณหกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนอกจากนี้จะมีการถ่ายทอดหลักสูตรนะครับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านในพระไตรปิฎกคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารคำสอนของหลวงพ่อครับคำสอนของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นการฝึกฝนอบรมคุณธรรมตั้งแต่ให้มีวินัยเคารพอดทนและมีการฝึกนะครับในการที่รู้จักเนรมิตนิสัยใหม่ผ่านห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยครับมีเรื่องราวสอนความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมพระคุณพ่อแม่นะครับก็คือง่ายๆว่าทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลทั้งหมดนี้ครับพระอาจารย์รับประกันเลยว่าใช้เวลาประมาณเจ็ดวันเริ่มต้นครับสามเณรจะเริ่มนิ่งขึ้นและช่วงนี้ดังที่ได้เรียนไปนะฮะว่าเป็นการอบรมในช่วง New Normal ครับ Social Distancing ระยะห่างทางสังคมก็มีเกิดขึ้นในการอบรมก็ให้สามเณรนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับยกเว้นเวลาฉันนะครับที่จะต้องมีการฉันภัตตาหารนะครับก็อาจจะมีการถอดบ้างแต่สิ่งสำคัญคือรักษาระยะห่างกันสองเมตรครับฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกรอบเพื่อรักษาความสะอาดตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ยังมีการสอนสื่อนะครับโดยเป็นหลักเพื่อที่จะได้ไม่ต้องสัมผัสโดนตัวกันนั่นเองครับ
นอกจากนี้เรายังให้ปฏิบัติจริง ปฏิบัติจริง ในยุค New Normal เนี่ยนอกจากจะดูผ่านสื่อ ซึ่งส่วนใหญ่พี่ก็ใช้สื่อ สื่อในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นวิดีโอภาพนิ่ง ให้เขาดูอยู่แล้วเป็นหลักเพราะว่า เราจะไปสอนใกล้ชิดเนี่ยช่วงนี้ ก็ทำได้ลำบากนะ การเข้าอบรมเนี่ยน้องๆก็ต้องปิดแมสฉีดแอลกอฮอล์ก่อนทุกรอบ ดังนั้นการสอนเราก็จะเน้นไปที่สื่อสื่อเป็นหลัก สื่อเช่นอะไรบ้างเช่นเราจะสอนเขากวาดกวาดถู กวาดถูพื้นขัดห้องน้ำ พับผ้าก็ต้องสอนผ่านสื่อให้เขาดูสื่อเป็นหลัก อันนี้ก็ช่วยได้เยอะ จากนั้นเราก็ มีกิจกรรมตักบาตรขอขมาพระยามพระพี่เลี้ยง เขียนความในใจถึงผู้ปกครองพิธีบรรพชา แล้วก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ฝึกให้เขาเมตตากรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่มีในบทฝึก ของโครงการหน่อแก้วเปรียญธรรม ซึ่งหลักสูตรแล้วก็เนื้อหาอย่างอื่นเนี่ยยัง มีอีกมาก มีอีกมากซึ่งไม่สามารถเล่าให้จบได้ในวันนี้ แต่ทั้งหมดก็เป็นไปเพื่อการขัดเกลาจิตใจ ให้ เยาวชนให้เด็กๆที่เข้ามาบวชเป็นสามเณร ท่านได้เป็นสามเณรดีที่เราต้องการเป็นอายุพระศาสนาหรือแม้ต้องลาสิกขาไปศึกษาต่อท่านก็จะได้เป็นคนดีของสังคมต่อไป
คุณผู้ชมครับเด็กนั้นเปรียบเสมือนผ้าขาวบริสุทธิ์นะครับถ้าเกิดอยากให้เด็กนั้นเป็นสีบริสุทธิ์ดุจดังผ้าขาวนั้นต่อไปก็ต้องให้เขามาปลูกฝังคุณธรรมในตัวฝึกสมาธิปฏิบัติธรรมไม่เช่นนั้นแล้วนะครับผ้าขาวผืนนี้ก็จะหมองลงไปเรื่อยๆจนในที่สุดนะครับก็อาจจะเป็นผ้าผืนสีดำได้เลยทีเดียวถ้าไม่รู้จักขัดเกลาคุณธรรมในตัวของเราเองนะครับ ก็จะทำให้เด็กนั้นเป็นไม้แก่ที่ดัดยากนั่นเองทีนี้จากเรื่องราวของเด็กๆครับคุณผู้ชมเรากลับมาเรื่องของผู้ใหญ่กันบ้างวันนี้เรามาให้คุณผู้ชมนะครับได้รู้จักรายการดีๆอีกหนึ่งรายการในกิจกรรมซูมที่วันนี้เราทุกคนนะครับสามารถสั่งสมบุญกุศลร่วมกันได้ผ่านพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบซูมออนไลน์กันครับ โดยบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับผ่านระบบซูมออนไลน์เป็นบุญใหญ่ที่ไม่ควรพลาด การถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์นะครับสามเณรในพระพุทธศาสนาได้ชื่อว่าเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาเพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจะดำรงอยู่ได้ก็ต้องอาศัยการให้ของพุทธบริษัทสี่นะครับโดยเฉพาะพระภิกษุสามเณรผู้ที่สละแล้วซึ่งทางโลกเป็นกำลังสำคัญครับที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ขยายกว้างไกลออกไปอีกด้วยท่านก็อาศัยเรี่ยวแรงนะครับที่ได้จากการฉันภัตตาหารของเรานี่แหละครับในการบำเพ็ญสมณธรรม อีกทั้งนะครับอานิสงส์ที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นกับผู้ให้ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า อานิสงส์ปัจจุบันนะครับที่จะเกิดขึ้นมีสี่ประการดังที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้ตรัสไว้ให้แก่เสนาบดีที่มีชื่อว่าสีหเสนาบดีในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตนะครับมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน ข้อแรกครับผู้ถวายทานย่อมเป็นผู้ที่เคารพนับถือของคนดีทั้งหลายประการที่สองนะครับ คนดีย่อมพอใจที่จะคบหาสมาคมด้วยประการที่สามนะครับย่อมได้รับการสรรเสริญจากคนดีครับว่าเป็นผู้ที่มีความเสียสละปราศจากความตระหนี่ประการที่สี่ครับเข้าไปสู่ที่ประชุมชนหรือว่าชุมชนใดๆก็ตามก็จะไม่มีความประมาทหวาดกลัวประดุจดังนะครับเป็นคนที่กล้าหาญดังพระยาราชสีห์ครับและยิ่งไปกว่านั้นบุคคลที่มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเวลาที่เราได้ทำบุญให้ทานเป็นประจำ ย่อมได้รับความสุขในทุกที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเมื่อจากโลกนี้ไปนะครับย่อมมีจิตที่ผ่องใส ไปเกิดในภพใหม่ภูมิใหม่ชาติใหม่ครับก็จะมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความมั่งคั่งสมบูรณ์พร้อมไปด้วยสมบัติตั้งแต่มนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติรวมความนะครับว่าการถวายภัตตาหารนี้นั้นจะได้อานิสงส์ผลบุญคือความสุขทั้งชาตินี้ที่เราเป็นผู้ให้ครับแล้วก็ชาติหน้าดังนั้นบุญที่เกิดขึ้นจากการถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานผ่านระบบซูมออนไลน์นะครับจะจัดกิจกรรมกันขึ้นตั้งแต่ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับยกเว้นวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป โดยทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปที่ลิงก์ของทาง Zoom ได้นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดนะครับด้วยประการทั้งปวงและช่วงนี้นะครับในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิตนะครับก็ต้องรู้จักทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาในทุกๆวัน ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีบทสัมภาษณ์นะครับของพระอาจารย์พระภานุพันธ์อัฐวโรหัวหน้ากองต้อนรับและพิธีกรรมหอฉันคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงไปรับฟังกันครับ
ทุกวันนี้แม้ จะมีสถานการณ์โควิดนะครับเนาะแต่ว่าพระภิกษุสามเณรแล้วก็เจ้าหน้าที่วัดก็ยังอยู่ในวัดกันมากมายพระก็ต้องขบฉัน ดังนั้นเนี่ย ก็เลยก็ต้องมีการถวายภัตตาหารแต่ว่าญาติโยมก็อาจจะไม่สะดวกมาร่วมงานนะครับเราก็เลยมีรายการถวายภัตตาหารออนไลน์ดังนั้นเนี่ยท่านที่อยู่บ้านแล้วก็มีซูมก็สามารถเข้าร่วมพิธีได้ ขณะที่เราร่วมพิธีอยู่ที่บ้านก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าญาติพี่น้องหรือลูกหลานเราเนี่ยก็เหมือนได้ร่วมพิธีไปด้วยถ้าเราชวนเขาเข้ามาร่วมพิธีผ่านซูม เขาก็จะได้เห็นเราเป็นต้นบุญต้นแบบในการสั่งสมบุญสร้างความดีนะเราก็ได้เป็นการทำรงรักษาพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ถ้านอกจากร่วมบุญถวายภัตตาหารแล้วไม่พอใจอยากถวายเป็นสิ่งของก็ได้ ก็สามารถส่งข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยมาร่วมบุญได้เลยแล้วก็ส่งมาที่พระนิวัฒน์ยติวัฒโนศาลามหาทานบารมีโรงครัวเจ็ดสิบปีแล้วก็ที่อยู่วัดพระธรรมกายนะครับแล้วก็สามารถร่วมมาได้ของเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งก็จะได้นำเป็นวัตถุดิบในการผลิต ภัตตาหารให้กับพระภิกษุสามเณรแล้วก็เจ้าหน้าที่อุบาสกอุบาสิกาในวัดด้วยก็ขอ อนุโมทนาบุญแล้วก็ขอเจริญพรทุกท่านเลยนะ
คุณผู้ชมครับนับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วัดพระธรรมกายได้นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเช่นแอปพลิเคชัน Zoom หรือระบบ Zoom ออนไลน์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้ชาวโลกทุกๆคนนะครับได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรม Zoom ต่างๆมากมายเลยทีเดียวโดยคุณผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปติดตามรับชมผังรายการของกิจกรรม Zoom ได้นะครับที่ลิงก์เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที หรือ list นั่นเองซึ่งจะมีผังรายการตลอดต่อเนื่องทั้งวันเลยนะครับและที่สำคัญคือเราทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรในการสวมหัวใจนะครับแค่กดแชร์แค่ปลายนิ้วเท่านั้นบุญก็เกิดจากการเชิญชวนคนเข้าสู่เป็นการเชิญชวนทำความดีร่วมกันนะครับดังนั้นในช่วงนี้นะครับประเด็นข่าวบุญกับผมรณกร อิ่มคำชัยลาไปก่อนครับอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
และสำหรับในช่วงนี้ค่ะ Boon News มีสถิติ สิบ อันดับแรกภายในประเทศในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่ได้รวมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเพื่อสร้างกระแสทานที่ชุ่มเย็นให้ปกคลุมผืนแผ่นดินไทยไปติดตามกันนะคะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศอันดับหนึ่งจังหวัดสระบุรีอันดับสองจังหวัดปทุมธานีอันดับสามจังหวัดเลยอันดับสี่จังหวัดนครราชสีมาอันดับห้าจังหวัดอุบลราชธานีอันดับหกจังหวัดมหาสารคามอันดับเจ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดอันดับแปดจังหวัดสุรินทร์อันดับเก้าจังหวัดนครพนมและอันดับสิบจังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วนสิบอันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะอันดับหนึ่งแก้วภูธรแปดอันดับสองนครหลวงสิบอันดับสามนครหลวงสิบสามอันดับสี่นครหลวงหนึ่งอันดับห้านครหลวงสิบสองอันดับหกนครหลวงแปดอันดับเจ็ดนครหลวงเก้าอันดับแปดนครหลวงหกอันดับเก้านครหลวงสามและอันดับสิบนครหลวงสี่ และก่อนจากกันในช่วงนี้นะคะขอกราบอาราธนานิมนต์คณะสงฆ์และเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทั่วโลกค่ะร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาออนไลน์อธิษฐานจิตให้ประชาชนทั่วทั้งโลกมีความร่มเย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาได้ทางซูมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ค่ะและสำหรับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะยังคงต้องเน้นย้ำมาถึงคณะพระภิกษุสามเณรรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนค่ะที่เดินทางมาสั่งสมบุญที่วัดที่ศูนย์ทั้งภายในและต่างประเทศให้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าโดยให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมสามารถติดตาม Boon News ได้ทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube นะคะ Boon News Channel ค่ะส่งข่าวดีๆมาให้พวกเราเผยแพร่ได้ทางอีเมลค่ะ ที วี ดี เอ็ม ซี นิว แอท จีเมล ดอท คอม ปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่ากาละคตัญจะนะหาเปติอัตถังคนขยันย่อมไม่ให้ประโยชน์ที่มาถึงแล้วผ่านไปเปล่าสำหรับวันนี้ดิฉันปาริชาติกาลเกตพร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ทุกท่านต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ